รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการรอบเมืองไทยวาไรตี้กับดิฉันชลลี่ชนวจนานนท์ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราพาคุณผู้ชมค่ะมาที่เมืองที่มีความสุขที่สุดก็คือเมืองนี้จังหวัดนครพนมค่ะ กับทริปของเรานะคะเป็นทริปแห่งความสุขเช่นเดียวกันก็คือ Tour of Happiness ปั่นชิลๆชมวิว2ฝั่งโขงสุขที่สุดที่นครพนมค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปปั่นจักรยานกันค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เกาะกระแสหรือว่าตามเทรนด์แฟชั่นนะคะ วันนี้เราจะมาปั่นจักรยานโดยมีจุดประสงค์หลักเพื่อสุขภาพของเราค่ะ รวมถึงเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ แล้วก็เชิงวัฒนธรรมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะไปปั่นจักรยานจึงมีความสำคัญอย่างมากเลยนะคะ ที่เราจะต้องเรียนรู้ว่า จะปั่นจักรยานอย่างไรนะคะ ให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดแล้วดีต่อร่างกาย ดีต่อสุขภาพของเราค่ะ ต้องไปคุยกับคุณหมอกันนะคะ นี้ค่ะ ซึ่งก่อนที่เรานะคะจะเริ่มปั่นจักรยานค่ะอย่างที่บอกไปนะคะเราต้องมาดูวิธีในการปั่นจักรยานให้ถูกต้องนะคะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเราว่าทำอย่างไรถึงจะได้ประสิทธิภาพที่ดีนะคะ และตอนนี้นะคุณผู้ชมชลลี่ก็อยู่กับคุณหมอวีค่ะซึ่งเป็นนักกายภาพบำบัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะเมื่อสักครู่นี้มีโอกาสได้ฟังคุณหมอบรรยายเรื่องของการปั่นจักรยานอย่างไรให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดสำหรับสุขภาพของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เห็นมีบอกว่าการปั่นจักรยานเนี่ยนะคะจะต้องพยายามรักษาอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยให้สม่ำเสมอและคงที่ที่สุด
ใช่ค่ะ
ทำไมเหรอคะ
ก็เพื่อว่าให้หัวใจของเราเนี่ยได้ทำงานอย่างคงที่ไม่หนักหรือไม่เบาจนเกินไป
อืม ค่ะ
ถ้าเบาจนเกินไปก็เรียกว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายถูกไหมคะ
ก็จะไม่เหนื่อยปั่นไปก็ไม่ผอมไม่แข็งแรง
ไม่แข็งแรงแต่ว่าถ้าเหนื่อยจนเกินไปหัวใจเราอาจจะมีปัญหาได้
อืม
ที่ด้านนี้เลยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทางเฮียฮอนแล้วก็
สิ่งที่วีอยากจะเน้นเลยนะคะแนะนำเลยคือ 2 อย่าง ป้องกัน
ค่ะ
ทาง
และ
ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพ
ดูแลรักษา
ค่ะ
จังหวัดนคร
ป้องกันทำยังไง warm up
อ๋อ warm up ที่เราทำกันไป่ที่
ใช ใช่ค่ะ warm up
มี การบริหาร
warm up เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีท่าที่จะขยับกล้ามเนื้อหลัง
อืมค่ะ
ขยับข้อกระดูกหลัง หรือแม้กระทั่งขยับข้อเชิงกรานข้อสะโพก
ค่ะ อืม
ให้มันเคลื่อนไหวได้ดีไม่ยึดติดไม่ติดขัด
อืม
พอเวลาเราไปปั่น
ค่ะ
นะครับเชิญพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับมาเลือกจักรยานตรงมุมนี้นะครับ
จักรยานแล้วมีแรงกระแทก หรือใช้กล้ามเนื้อเยอะใช้กล้ามเนื้อหนักๆสบายค่ะ
ควรทำ warm up เนี่ยทั้งก่อนและหลังเลยปะคะ
เรียนเชิญผอ.บุญยนุชนะ
warm up เราทำก่อน
อ๋อ
ครับ
ปั่นจักรยานหรือก่อนออกกำลังกาย
ค่ะ
Warm up เนี่ยวีเรียกง่ายๆ คือตบให้ตื่น เพราะฉะนั้นตบให้ตื่นเราต้องตบไงตบเป็นจังหวะ เพราะฉะนั้นการ warm up ของเราจะต้องทำเป็นจังหวะ
อ๋อ อ
ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
ื ม
จนอัตราการเต้นของหัวใจเราสูงขึ้นเล็กน้อย มีเหงื่อซึมๆนิดหน่อยแต่ถ้า
ค่ะอ๋อ
กันตรงจุดนี้นะครับเพื่อถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะครับ
เป็นการ cool down คือเราต้องการจะทำให้มันสงบ
อืม
จากที่เราไปโอ้โหวิ่งมาหรือปั่นจักรยานมาเหนื่อยมากเราต้องการทำให้มันสงบลงเข้าสู่สภาวะปกติ
หัวใจเต้นตึบตึบตึบ อืม อืม แล้วอย่างนี้เราจะทราบได้ยังไงคะหมอวีว่าเราจะต้องปั่นจักรยานให้อัตราการเต้นของหัวใจของเราเนี่ยอยู่ในระดับไหน
เอาง่ายๆสำหรับคนทั่วๆไปก่อนนะคะ
ค่ะ
การปั่นจักรยานของคนที่เริ่มปั่นใหม่ๆ และต้องการจะลดความอ้วนไปในตัวเนี่ย เราแนะนำให้ปั่นที่ 60% ของ maximum heart rate
Maximum heart rate คืออะไรล่ะคะทีนี้
maximum heart rate คืออัตราการเต้นสูงสุดของหัวใจสำหรับคนปกติทั่วไปที่ไม่มีโรคประจำตัวอะไรนะคะ ก็คือ 220 ลบด้วยอายุปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งค่านี้เป็นค่าที่เราควรจะพยายาม
ก่อน ท่าน นายกเทศมนตรีตำบลท่าอุเทน
คงเอาไว้ ตลอดช่วงการปั่นจักรยานของ
อ๋อ
ท่าน
เรา
กัจจพันธ์
ค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโซนที่1ใช่ไหม
วิชิตธนบดี
ใช่ใช่ค่ะ
60%
ตัวแทนการท่องเที่ยวและกีฬา
อันนี้คือแบบอย่างน้อยเนี่ยถ้าจะปั่นจักรยานให้อยู่ในระดับนี้เข้าไว้
ใช่โซนที่
ท่านเมืองนครพนม
1เป็น fat burn ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โดย
โซนที่
ในขณะ
สป
2
ที่โซนที่ 2เนี่ยเราเหนื่อยขึ้นอีกนิดนึง
ทสำนักงานนครพนม
ค่ะ
แปลว่าหัวใจเราจะต้องทำงานหนักขึ้น
ในนามของจังหวัดนครพนมและเทศบาล
บึบปับบึบปับ
บึบบับบึบบับขึ้น
เมืองนครพนม ขอต้อนรับทุกท่านสู่จังหวัดนครพนม
พอบึบบับขึ้นเนี่ย แน่นอนหัวใจเราแข็งแรงขึ้นพอ
ค่ะ
ด้วยที่มีความหลากหลายและน่าสนใจ
เป็นโซนที่ 3 แอโรบิก
ค่ะ
เป็นโซนแอโรบิก
ด้านการค้า
พอเป็นโซนแอโรบิกเนี่ยแปลว่า
การลงทุนและการท่องเที่ยว
มันจะกระตุ้นการใช้ออกซิเจน
โดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยว
พอเป็นโซนที่ 4เป็น anaerobic แล้ว
ที่มีเพียงที่เดียวในประเทศไทย
ค่ะ
ฝึกให้กล้ามเนื้อของเราใช้ออกซิเจนให้น้อยลง
ตลอดจนแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
อย่า
อืม
ความงดงามของทัศนียภาพ
กินเยอะแต่ทำงานให้ได้เยอะๆ พอเป็นโซนที่ 5เนี่ย
เมืองแห่งความสุข
สูงสุดเลยที่หัวใจเราจะแบบไปได้แล้ว
นอกจากนี้ จังหวัดนครพนมยังเป็นประตูการ
แล้วก็ไปได้อย่างปลอดภัย
อืม
ค้าการท่องเที่ยวเชื่อมโยงกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในแต่ละโซนเนี่ยพอเราฝึกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปแล้วเนี่ย ให้ผลในการปั่นจักรยานที่แตกต่างกัน
สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโซน 4 โซน5เนี่ยส่วนใหญ่ระดับนักแข่งระดับโปรเขาฝึกกัน
และสาธารณรัฐประชาชนจีน ผ่านสะพาน
ปั่นจักรยานรอบ นครพนมกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าสถานที่แรกนะคะของทริปนี้ที่เราจะปั่นไปคือที่ไหนค่ะ เอาละค่ะมาถึงแล้วนะคะสำหรับสถานที่แรกที่เรามากันก็คือ วัดมหาธาตุค่ะสำหรับวัดนี้นะคะเป็นวัดประจำคนเกิดวันเสาร์ค่ะใครที่เกิดวันเสาร์ส่วนใหญ่ก็ต้องแวะมาที่นี่ให้ได้นะคะเพื่อขอพรขอความเป็นสิริมงคลเดี๋ยวยังไงชลลี่ขอตัวไปกราบไหว้สักการะก่อนแล้วกันค่ะ สำหรับที่นี่นะคะที่วัดมหาธาตุค่ะ หลายคนที่มาเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่าที่นี่นะคะมีที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุถึง 2 จุดด้วยกันค่ะคุณผู้ชม จุดแรกนะคะคือบริเวณทางขวามือนับตั้งแต่ทางเข้าค่ะ อันนี้คือจุดที่ใครๆนะคะก็จะทราบกันว่ามีพระธาตุประดิษฐานอยู่ แต่อีกหนึ่งจุดค่ะที่หลายคนอาจจะไม่ทราบนะคะคือนี่ค่ะ บริเวณหลังคานะคะ ซึ่งจะเห็นว่าจะมีฉัตรอยู่ด้วย เพราะว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุค่ะคุณผู้ชม และนี่คือสถานที่แรกนะคะที่เรามากันในวันนี้ค่ะ แต่จากการวัดอัตราการเต้นของหัวใจกับคุณหมอวีแล้วนะคะ ยังไม่ถึงโซนหนึ่งเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารีบไปกันต่อดีกว่าค่ะ เราจะได้สุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะมาสักการะพระติ้วพระเทียมค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของพี่ๆนะคะที่นครพนมค่ะ สำหรับวัดโอกาสแห่งนี้นะคะมีเรื่องราวอยู่ค่ะว่า มีพระติ้วนะคะสมัยก่อนประดิษฐานอยู่ที่นี่ แต่ว่าในสมัยก่อนนั้นเกิดไฟไหม้ค่ะ ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาก็พยายามนะคะที่จะรักษาองค์พระติ้วไว้ แต่ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะพระติ้วก็คงจะถูกทำลายไปพร้อมกับเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นค่ะ ก็เลยสร้างพระติ้วนะคะอีกหนึ่งองค์จำลองขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะมาประดิษฐานนะคะ อัญเชิญไว้ที่นี่ แต่แล้วค่ะก็มีชาวบ้านนะคะ ที่พบว่ามีพระติ้วเนี่ยนะคะลอยน้ำขึ้นมาค่ะ ชาวบ้านก็เลยตัดสินใจนะคะนำพระติ้วทั้งสององค์ค่ะ มาประดิษฐานไว้ที่นี่ และตอนนี้นะคะชลิก็อยู่กับอีกหนึ่งสมาชิกค่ะ ที่มาปั่นจักรยานด้วยกันในวันนี้นะคะเพื่อสุขภาพแล้วก็ได้ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไปด้วยนะคะ Mr. Sam ค่ะ Hi Mr. Sam. Okay, so I have a question.
Nice to meet you.
How long have you been biking?
I have been biking since the last 15 years.
โอ้โห เขาบอกเขาปั่นจักรยานมาแล้ว 15 ปีเต็มๆ 15 years.
Yes.
Oh, what's the main reason of biking?
Health.
Health. เขาบอกว่านะคะสำหรับจุดประสงค์หลักของเขาในการปั่นจักรยานเลยคือเรื่องของสุขภาพ Why health? Yeah.
I think with age, you have to do something, and I love outdoor. I think when I move with a bicycle, I get somewhere. It's not walking, where you take a long time to get somewhere. With a bicycle, you can train, you can be together with friends
<laughs> ค่ะ Yeah.
and enjoy nature. You can see so many things. I move here in Nakhon Phanom On the bike because I get much more to see than when I move with the car.
I see. เขาก็บอกว่าสำหรับเหตุผลนะคะที่เขาเลือกที่จะปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพเนี่ยนะคะเป็นอย่างแรกคือเขารู้สึกว่าณอายุหนึ่งแล้วนะคะคนเราก็ควรจะทำอะไรบางอย่าง แล้วเขาก็ชอบกิจกรรม outdoor คือการออกไปข้างนอกมากๆเลย และอีกอย่างหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าการที่เขาจะไปไหนมาไหนเนี่ยนะคะด้วยจักรยานเนี่ยมันเร็วกว่าการเดิน หรือว่ามันให้อารมณ์ที่แตกต่างกันนะคะจากการที่เรานั่งรถไปเฉยๆแล้วตอนนี้เขาก็อยู่ที่นครพนมค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ปั่นมาได้สักระยะทางหนึ่งแล้วละค่ะเหงื่อก็เริ่มซึมๆออกมาอย่างที่คุณหมอวีบอกไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็น่าจะปั่นอยู่ในโซนที่ 1 แล้วล่ะค่ะ 60% ของอัตราการเต้นหัวใจที่มากที่สุดนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนสักครู่เดียว แต่ก่อนที่จะไปพักค่ะ อยากพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมดอกซากุระเมืองไทย หรือว่าดอกพญาเสือโคร่งที่ภูลมโลค่ะ ตอนนี้นะคะ ดอกกำลังบานสวยงามเลยละค่ะ บานเป็นสีชมพูจนชาวบ้านที่นั่นเนี่ยนะคะเขาเรียกที่นี่ว่าหุบเขาสีชมพูค่ะ
หุบเขาสีชมพู ภูลมโล หนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวเมืองต้องห้าม พลาด หรือว่า Domestic Destination Marketing เส้นทางดอกไม้ กาลครั้งนั้นความฝันผลิบาน เป็นพื้นที่ที่มีดอกซากุระ หรือว่าดอกนางพญาเสือโคร่งนับแสนต้นปกคลุมอยู่ ซึ่งความสวยงามครั้งนี้เกิดจากการร่วมมือร่วมใจกันของชาวบ้าน และชาวม้งที่อยู่ในแถบนี้ โดยปลูกแทนต้นกระหล่ำในเนื้อที่มากกว่า 1,200 ไร่ และนอกจากจะมีดอกนางพญาเสือโคร่งที่ภูลมโลในเขตอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยแล้ว ยังมีทัศนียภาพของ3ภู ภูทับเบิก ภูหินร่องกล้า ภูขี้เถ้า ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของอุทยานภูหินร่องกล้าให้ได้ชม ส่วนภูลมโลนั้นอยู่ในพื้นที่ของ3จังหวัด คือพิษณุโลก เพชรบูรณ์ และจังหวัดเลย แต่ดอกนางพญาเสือโคร่งจะมีมากที่สุดในพื้นที่ภูลมโลจังหวัดเลยค่ะ โดยหุบเขาสีชมพูนี้คาดว่าจะบานไปถึงสิ้นเดือนมกราคม หรือประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็จะเริ่มโรยและร่วงลงมาจนเหลือแต่ก้าน ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ จึงอยากชวนให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาชมในช่วงดังกล่าว ซึ่งเหลือเวลาเพียงแค่ 2 อาทิตย์เท่านั้นค่ะ
โอ้โห เป็นสีชมพูสวยสะพรั่งเลยนะคะ ใครอยากไปคงต้องรีบกันหน่อยแล้วละค่ะ เพราะเหลือเวลาอีกแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้นเองนะคะ หลังจากนั้นดอกก็จะร่วงโรยลงหมดเลย แล้วถ้าอยากไปย้ำอีกทีหนึ่งค่ะ ที่จังหวัดเลยจะเป็นจุดที่มีดอกพญาเสือโคร่งนะคะ มากที่สุดค่ะ ส่วนตอนนี้ เดี๋ยวเราไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าไปดูกันว่าเราจะไปไหนกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะคะของรายการรอบเมืองไทยวาไรตี้ค่ะและสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมนะคะมาปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพกันที่จังหวัดที่มีความสุขที่สุดค่ะจังหวัดนครพนมค่ะกับทริปที่มีความสุขมากที่สุดเช่นเดียวกัน Tour of Happiness ปั่นชิลๆชมวิว2ฝั่งโขงสุขที่สุดที่นครพนมค่ะและสำหรับในช่วงนี้นะคะเราก็จะไปเที่ยวกันต่อค่ะและสถานที่แห่งนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าหลังเก่านะคะจะมีความพิเศษยังไงและสวยงามยังไงบ้าง ก็ต้องตามชลลี่มาเลยค่ะ สำหรับจวนผู้ว่าหลังเก่าแห่งนี้นะคะในปีนี้ 2558 ค่ะก็มีอายุครบ 100 ปีพอดีเลยนะคะทั้งหลังคุณผู้ชมไม่มีตะปูเลยแม้แต่ตัวเดียวนะคะเพราะว่าเป็นช่างมอญค่ะโดยใช้การทำลิ่มนะคะหรือว่าการตอกแบบโบราณค่ะและที่สำคัญเลยนะคะไม้ที่เขาใช้ที่นี่เนี่ยก็เป็นไม้ตะเคียนทั้งหมดด้วยและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะก็เคยเสด็จมาประพาสที่นี่ด้วยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับจังหวัดนครพนมด้วยค่ะ ใครนะคะที่ขึ้นมาที่นี่ก็ต้องเดินเบาๆหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นพื้นไม้เก่าแก่จริงๆพูดถึงของเก่าขึ้นมาเนี่ยนะคะก็นึกถึงรั้วบ้านค่ะของพี่คนหนึ่งที่อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะจะหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
หนุ่มใหญ่ชาวบ้านบึง เกิดไอเดียสุดเจ๋งขับรถผ่านร้านรับซื้อของเก่า เห็นรถมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าจอดทิ้งตากแดดไว้เป็นจำนวนมาก จึงเกิดความคิดที่จะเข้าไปขอซื้อต่อ เพื่อนำมาทำเป็นรั้วกำแพงบ้าน สร้างความแปลกใหม่ให้กับคนที่เดินผ่านไปผ่านมา ซึ่งก็มีคนสนใจจำนวนมาก และมาถ่ายรูป เพราะว่าไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้มาก่อน แล้วก็ดูสวยดี ซึ่งบ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นของคุณตันเข็มทองอายุ 56 ปี นักธุรกิจรถบรรทุก ตั้งอยู่ริมถนนสายพนัสนิคมบ้านบึง เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว ซึ่งภายในบริเวณบ้านพบว่ามีการนำรถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่ารุ่น RXZ และคาวาซากิรวม 33 คัน มาตกแต่งทำเป็นรั้วบ้าน มีหลังคาคลุมให้อย่างดี และเป็นที่สนใจของคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมา
ส่วนตอนนี้นะคะเราจะไปดูกันซิว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะเคยประทับนะคะอยู่ในห้องไหนของจวนผู้ว่าหลังเก่าแห่งนี้กันค่ะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะก็เคยมาประทับที่นี่นะคะในช่วงปี 2498 ค่ะ เดี๋ยวจากจวนผู้ว่าหลังเก่านะคะเราจะเดินทางไปต่อกันที่โบสถ์นักบุญค่ะเดี๋ยวจะไปชมความสวยงามกันนะคะยิ่งช่วงนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินเขาบอกว่ายิ่งสวยมากๆเลยล่ะค่ะ ใกล้ถึงแล้วค่ะโบสถ์อยู่ตรงนี้เอง จากพิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าหลังเก่านะคะตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่โบสถ์นักบุญอันนาค่ะซึ่งที่โบสถ์นี้นะคะก็เป็นโบสถ์ศาสนาคริสต์ค่ะในนิกายคาทอลิกนะคะเชื่อไหมคะคุณผู้ชมว่าโบสถ์ที่เราเห็นนี้นะคะคือโบสถ์หลังที่4แล้วค่ะ3หลังแรกนะคะโดนทำลายไปตั้งแต่สมัยสงครามค่ะถูกระเบิดนะคะแต่บริเวณด้านหลังค่ะที่เป็นตึกนะคะอาคารสีเหลืองๆตรงบริเวณนั้นเนี่ยนะคะเป็นที่พักของบาทหลวงค่ะซึ่งมีอายุประมาณ63ปีแล้วนะคะโชคดีมากที่ไม่โดนทำลายในสมัยสงครามค่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบทไทยบทเทศนะคะก็ควรจะถอดหมวกค่ะ สำหรับที่โบสถ์นี้นะคะส่วนใหญ่ก็ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาค่ะก็คือเป็นพิธีกรรมของศาสนาคริสต์นะคะร้องเพลงนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กเกิดนะคะก็จะมารับพรกันที่นี่หรือว่าแม้กระทั่งพิธีแบปติสต์นะคะส่วนตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนสักครู่เดียวว่าเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาปั่นจักรยานกันต่อจะไปที่ไหนยังไงติดตามกันให้ได้ในรอบเมืองไทยวาไรตี้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะเราจะพักการปั่นจักรยานของเราไว้ก่อนค่ะแล้วเราก็จะเดินเท้าของเราเนี่ยแหละค่ะเดินทางไปชมสิ่งที่น่าสนใจส่วนอื่นๆของจังหวัดนครพนมกันต่อ และตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางสุดท้ายของการเดินทางแห่งความสุขในวันนี้ของเราแล้วนะคะ เราอยู่กันที่ถนนคนเดินค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บนถนนสุนทรวิจิตรซึ่งที่นี่ก็มีของขายให้เราได้ชิมให้เราได้ช็อปเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ อีกอึดใจเดียวเท่านั้นเองค่ะชลลี่และรอบเมืองไทยวาไรตี้นะคะจะพาคุณผู้ชมเดินทั่วถนนสายนี้เลย แต่ว่าตอนนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมนะคะ ไปชมข่าวสีสันกันก่อนค่ะ มาจากจังหวัดอ่างทองเลยค่ะสำหรับขบวนพาเหรดสุดทรหดจะเป็นอย่างไรค่ะ ดูกันให้ดี ดูกันแบบอย่ากระพริบตาเลยนะคะ
ขบวนพาเหรด กีฬาสีภายใน โรงเรียนเทศบาล3วัดชัยมงคล มีขบวนพาเหรด สวยงาม ทั้งรุ่นใหญ่ รุ่นเล็ก สาวงามที่ถือป้ายสวยๆทั้งนั้น แต่อ้าวเฮ้ย บางคนชุดสวยๆแต่ใส่รองเท้าแตะเดิน บางคนก็ไม่ใส่รองเท้า อ้าว แล้วนี่รองเท้าส้นสูงเยอะแยะมาจากไหน
เพื่อนเจ็บเท้าค่ะ
อ๋อ ถูกรองเท้ากัด จนต้องถอดทิ้งนี่เองครับ พี่น้อง
เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมถึงเป็นขบวนพาเหรดที่ทรหดจริงๆนะคะก็มันเจ็บเท้านี่นาจะทำยังไงได้ แต่ก็แอบเห็นใจครูพี่เลี้ยงเหมือนกันนะคะตั้งใจหาชุดสวยรองเท้าสวยมาให้ใส่ แต่ถ้ามันเจ็บไม่ไหวจริงๆก็ถอดดีกว่าค่ะจะได้สบายนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะก็ได้เวลาแล้วนะคะที่เราจะมาชิมมาช็อปกันว่าถนนคนเดินแห่งนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะ นี่ที่นี่เขาก็จะมีของขายเยอะแยะเลยนะคะ โดยเฉพาะเสื้อผ้านี่ก็สวยๆทั้งนั้นเลยละค่ะ แล้วก็มีของกินด้วย หิวแล้วค่ะ ต้องหาอะไรกินซะหน่อย อ๋อลืมบอกคุณผู้ชมเลยนะคะ ว่าที่ถนนคนเดินแห่งนี้นะคะ สิ่งที่ชลลี่ชอบมากเลยอย่างหนึ่งก็คือว่าจะมีการแสดงเนี่ยนะคะจากพี่ๆนะคะตลอดทางเลยเมื่อกี้ก็มีอยู่วงหนึ่งตรงนู้น นี่ก็เป็นอีกวงหนึ่งค่ะ อย่างนี้เขาเรียกว่าดนตรีเปิดหมวกนะคะเขาจะเปิดหมวกไว้ ชอบถูกใจยังไงก็ สนับสนุนพี่ๆเขาได้ค่ะ นี่ไหมคุณผู้ชมบอกแล้วว่าถนนคนเดินแห่งนี้นะคะก็มีแบบนักดนตรีเปิดหมวกมากมายเจอรุ่นใหญ่กันไปแล้วนี่ รุ่นเล็กค่ะรุ่นจิ๋ว ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เอ๊ะ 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 <laughs> ถ้าชอบถูกใจคุณผู้ชมก็ให้น้องเขาเลย นี่ตอนนี้เราก็เดินมาประมาณครึ่งทางแล้วนะคะสำหรับถนนนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราเดินมาสุดแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะพบกับหอนาฬิกาค่ะซึ่งถือว่าเป็นเหมือนกับแลนด์มาร์คสัญลักษณ์ของที่จังหวัดนครพนมเลยเหมือนกันนะคะถ้ามาก็ต้องมาถ่ายรูปที่นี่ให้ได้ก็ต้องแวะมาให้ได้ค่ะไม่งั้นถือว่ามาไม่ถึงนครพนมนะคะ โอ้โหนี่เจอแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะของที่อยากจะกินในวันนี้นะคะ ติดใจตรง รูปหน้าของพี่คนขายนี่แหละไชโก้โตเกียวใช่ไหมคะสวัสดีค่ะพี่ คือ ร้านนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมความพิเศษเนี่ยมันอยู่ตรงที่ความใหญ่ใช่ไหมคะ มันอยู่ที่ความใหญ่ของโตเกียวค่ะกินชิ้นเล็กๆเนี่ยมันไม่สะใจถ้าเกิดคุณผู้ชมกินขนมโตเกียวชิ้นละ3 บาทไม่จุใจนะคะที่นี่เนี่ยเขามีตั้งแต่ไซส์20 บาทจนไปถึงไซส์100คือจนกว่ากระทะเนี่ยค่ะมันจะไม่มีพื้นที่ในการทำ เอาหนูขอสัก40ได้ไหม พิเศษเดี๋ยวดูกันว่า40 บาทจะใหญ่ขนาดไหนค่ะ นี่คือไซส์40 บาทนะคะแล้วก็ทำจากไข่ไก่ด้วยลองชิมกันหน่อยดีกว่าว่าจะอร่อยขนาดไหน ตอนนี้เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมถึงมีเก้าอี้ให้นั่งรอหน้าร้านนะคะเพราะว่ามันใหญ่ต้องใช้เวลาในการรอ เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะได้ของคาวมาแล้วค่ะจะให้ครบเซตทั้งทีก็ต้องมีของหวานตบท้ายซะหน่อยขอไอศครีมคนหนึ่งได้ไหมคะ อร่อย แต่ตอนนี้ เดินต่อแล้วหาที่กินดีกว่าค่ะ ใครชอบพวกแหล่งโปรตีนพิเศษนี่ก็ต้องร้านแมลงทอดเนี่ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มอิ่มแล้วค่ะกินมาตลอดทางเลย
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมกับการเดินทางนะคะ ในเมืองที่มีความสุขที่สุด วันนี้เราได้มาใช้ชีวิต 1 วันเต็มๆที่นี่นะคะ ก็ได้ทั้งสุขภาพที่ดีค่ะ ใจที่มีความสุข ปั่นจักรยานแบบถูกต้องไม่ได้ตามกระแส แต่ว่าปั่นเพื่อ ผลลัพธ์ที่ดีเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ แล้ววันนี้ก็เชื่อว่าหลายๆคนนะคะก็ได้เคล็ดลับในการปั่นจักรยานไปแล้วด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะ เราก็หมดเวลาแล้วนะคะ จะกลับมาเจอคุณผู้ชมอีกทีนึงนะคะ สัปดาห์หน้าค่ะ และสัปดาห์หน้าเราก็ยังอยู่กันที่นี่ที่นครพนมเนี่ยแหละค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะชลลี่ขอไปช็อปแล้วก็ชิมต่อค่ะ สวัสดีค่ะ